มื้อนี้ออกมาแต่เช้าค่ะ พี่น้อง มาเพราะว่าเมื่อวานเห็นไว้แล้วเลยมาแต่เช้ากับแม่ขายของบิดคนแล้วฟ้าวมาบักคักเลย เนี่ย มากับแม่เนี่ยแต่เช้า
นอนก็บ่หลับ
นอนก็บ่หลับขึ้นน้ำเห็ด <laughs> น้ำขาวภาพเลยค่ะเนี่ย ฝนตกลงมาว่านแห้งบักคักเลย
หมู่นี่ไข่หน่อยมันเด้พี่น้อง
นั่น ให้ออกไหม
ออกไม้ใหม่อยู่ หมู่เนี่ยพี่น้องหมู่นั่น
ทั้งเหยียบ ทั้งอยู่ในน้ำ <laughs> ทั้งน้ำท่วมเห็ด แม่นนี่แม่ซุ่มมาใกล้ๆกัน เอาแม่มาใครใหญ่แต่ฮะนี่แม่ <laughs> ปานว่าลูกฟุตบอล มือก็ได้แล้วแม่นบ่
<laughs>
ว่าแต่มีเห็นบ่แม่
แม่น
แม่พี่แม่เพอเวอร์อยู่พี่แม่ พูน แล้วก็อยู่เงาดอกกระเจียวอีกได้แม่
ก็เฝ้าให้แม่นั่งก่อน
เอาเบิ่งท่านผู้เจ็บ <laughs> แต่แม่ไข่ใหญ่คักบ่แป้นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้แม่ โอ้ยพุ่นน่ะ แม่นคะ เพื่อนๆเห็นบ่ เมืองจำลองตัวนี้ โคกเห็ดจำลองโอ้ได้แม่โอ้เอาเลยเอาเลย
หมู่นี่
ข่อยคิดนำ <laughs> พุ่นอีกแม่ อุ้ย เออ นั่นเห็นบ่ ดีพอดีกินเลย ว่าหน่อยได้นี่แม่ โอ้ยดอกใหญ่บ่เห็นบัดดอกน้อยมันไปเห็นเนาะ เอาเห็ดแดงกอไปนำ คือสิย้านเห็ดเพาะทับ
มีบ่เห็ดพออยู่
บ่เห็ดแดงกอ นั่น เห็ดเพาะบ่นั่น
อันนี้พอ
เอาทั้งเพาะทั้งหยังบ่แน่เกิดนำกันติแม่
<laughs> เอาเห็ดแดงก่อน
นั่นเอาเห็ดแดงก่อน เห็ดแดงเห็ดแดงก่อนเอาเห็ดแดงก่อน โคกเห็ดจำลอง
เอาอยู่ไสล่ะ
นี่ได้แม่เอาเนี่ยเอาโลด เอามันเป็นงวดๆไป ข่อยนอนบ่หลับข่อยขึ้นนำโอ้ย เอาเก็บเอาไว้ก่อน นี่ได้แม่เห็ดเพาะไหม
เดี๋ยวเห็นอยู่นี่
เห็นแม่นบ่ ได้เห็นเป็นแบบนี้บ่ ใช่ไหม นั่นเก็บ แม่อุ้ยแม่ เอาแม่เก็บ เอา
เก็บเห็ดเพาะเอาเห็ดเพาะก่อน
เห็ดเพาะก่อนเอาเห็ดเพาะก่อน นี่แม่ นี่แม่ที่เราก็ปิด นี่พี่
นี่ก็แม่นเด้
อู้ไอ้นั่นก็แม่นนั่นกันอุ้มนั่นก็แม่น นี่แม่พี่แม่ ให้แม่เป็นผู้เก็บค่ะ งานที่เราชอบคืองานเก็บเห็ด อันนี้เก็บอยู่หน้าเจ้าของเลยค่ะเด้อทุกคน บ่ได้ไป โคก เก็บอยู่หน้าตัวเอง
เห็ดเพาะอยู่
อ๋อเห็ดเพาะบานเพอเวอร์ เห็ดเพาะบานก็มีติแม่ ไปเอาเห็ดเพาะก่อนแม่หมดแล้วไม่เลือกได้วันนี้ เอาเสียมมานำสิบ่กลแม่ม เห็นบ่เก็บ หมูไข่หน่อยเหลือจากที่เราเก็บที่แม่ จากลูกแม่นั่น โอ้ นี่นะแม่เหยียบไปหยังบนหน้าบนหลังอยู่กับมันได้เหยียบแต่มันได้นั่นมันแตก <laughs> โอ้ย แม่ม แม่มพี่น้อง ยุงที่ขึ้นเมื่อวานได้แม่นี่ แม่ม บ่หยังเลยที่เว้าบ่ได้น่ะพี่น้องค่าคำหมาก ค่าคำหมากเลยบ่ได้เว้า ไส มื้อนี้เกียกขี้ตมดีเนาะแม่เนาะ เอาทุกคน เห็ดแดงบัดนี้เฮา คอยเคลียร์แน่ล่ะ
นี่เก็บเห็ดแดงสิบัดนี้
เป็นป่าเห็ดแดงใส่นะโอ้
นี่เด้
เอา
นี่
แม่ม
นี่
พี่น้องพี่แม่พี่แม่ แม่เชียร์มื้อนี้แน่ โอ้ย งามบ่บัดนี้
พูดอยู่ใต้โคกอันนั้น
แม่ม
เก็บบัดนี้ติ
เนี่ย เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนแม่ก็ เจ็บมันพี่ก่อนแม่
โอ้ยปีน้อยมันแน่พี่น้อง ปีน้อยกำลังเกิดเสียดายเนาะ
อ๋อ ท่านผู้เก็บเก็บเลย ไปละแม่เดี๋ยว แม่ม ถ้าพี่แม่เอ้ยหัวแดงปลอไปแล้วอยู่
นี่
เหยียบแล้วบ่เหยียบจังได
เอาเก็บ
ตากล้องส่องบ่เห็นเอาเจ็บ
เก็บพี่น้องเก็บ
ถืกใจ ถืกใจเจ้าของ โคกเห็ด <laughs>
พี่นาถ้ามาเอาเด้อพี่น้องพี่นาเฮ็ดแท้ ป้าย่างไว้ถ้าพี่ถ้าน้อง
อ่ะ ไปแม่บัดนี้
ดูเด้อบัดนี้
โอ้ยขอได้สิเหยียบ <coughs> นะ เก็บนี่เก็บแม่เก
เก็บไป็เรื่อยๆฝนตกใส่เพิ่น
บ
บ่เที่ยแห้งก็บ่ไปเนาะ
เอาเก็บ แดงก่อน้อย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยข่อยเด้อเบิ่งแม่ข่อยนี่แล้วมานั่ง เปิดตอง แล้วเลยมาลกหญ้าออกเปิดช่องให้อากาศ แต่ทายเท่ก่อนมานะ มาเบิ่งซอยข่อยแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยข่อยแม่ แม่หยังแม่นี่แม่
นี่ละฝีมือแม่
ว้าย
เปิด
แม่ยกนิ้วให้แน่ยกนิ้วให้แน่โอ้ยนิ้วโป้งเงยหน้าขึ้นได้แม่ เป็นได
เป็นไดเป็นไดพี่น้อง
เป็นไดบัดนี้ เป็นได ว้าย
เดี๋ยวเบิ่งแหน่
แม่หยังแม่เอาเก็บแม่
ว้าย
มันเจ้ามาเจ้าเห็นมันยังเฮ็ดจังไดอยู่
เอาเล่าหญ้าขึ้น
โอ้ย บ่แม่นข่อยเหยียบของเจ้าเบิดแล้วติแม่
จักเดี๋ยวเบิ่งแหน่จะเสียใจบ่
แม่
ไปหาไปเหยียบ
เอาเก็บเก็บเก็บ เก็บให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งบัดนี้ แม่นแม่ ว้าย เป็นจังไดยังเป็นซั่นหั่นนี่
มากองอยู่จังไดกระโดดเถอะพี่น้องเรื่องนี้เปิดหญ้าเด้นี่
มันอยู่ใต้หญ้าเลยติแม่ เมื่อยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งซอยกันเด้อเก็บซอยกันเก็บซอยเล่า
นี่แม่ทึ่งอันหญ้าขวม
เทิ งอัน
หญ้าของ
หญ้าเห็ดของเราของ โอ้ย เอาเก็บเก็บ ท่านผู้เจ้าของป่าเก็บ
เอ
เฮ้
ย
ยอันนั้นเด้ออันนั้นเด้อ เอาเก็บผู้มักเก็บเห็ด
ตอนเดียวได้เกียงเลยพี่น้องทึ่งเหยียบปี
โอ้ยมองซุ่มให้เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ใต้หญ้ายังมีอีกบ่ฮู้ว่าอันที่มือกล้องเหยียบอยู่นี่เราเปิดมาทันฮอดอีกเด้ บ่ฮู้ว่าสิ หลายบ่น้อย <coughs> แม่ม อันนั้นเด้
จังสี่ก็บ่เอาเพิ่นละ
ออันนั้นเด้อ
ได้คนเหยียบใส่ปีแล้วโอ้ยเสียดาย หญ้าท่วมมันพี่น้องมึงแน่
อืม
มึงแน่
สิแล้วง่ายบ่ล่ะเก็บอยู่นี่แม่
ดอนเดียว เก็บเป็นชั่วโมงเลยดอนเดียว
<laughs> เออ <laughs> คือเป็นซั้น
แน่
หญ้าก็หลายพอเราพองามดอกหวา ฮะ
สิได้มาเกี่ยวออกอยู่แล้วเบิ่งกีน้อยเพิ่นขึ้นดูบาดนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง มันหญ้าท่วมมันพี่น้อง
โอ้ ท่านผู้มักเก็บเห็ด <laughs> เป็นได
โอ้ยปลูกไว้ว่าแม่นสิบ่ได้เก็บ
ได้เก็บอยู่ติแม่
ยังได้นำมาเก็บอยู่เจ้าของผู้ปลูกโอ
เอ้้ยเนาะ เป็นไดติแม่
จะสว่าเฒ่าแล้วบ่เฮ็ดเด้อ
เอ๊ะ แม่น โอ้หอมก็ญ้อนเนาะแม่เนาะเวลาย่างมามันหอมแหม
หอมด้วยเบิ่งนี่
เออหอมดินมั่งนี่หอมคล้ายเห็ด
ยายเหลือเบิ่งแน่
แม่อย่าฟ้าวถ้าให้อั่นเด็กน้อยมาเก็บมื้อนั้นมันอยู่มันสิยังบ่ล่ะแม่
กีน้อยไหม
ยังอยู่ดอกเนาะ
มันเกิดบ่ดอนไหมอันนี้มันก็บ่เกิดอีกละ
เอามาซุ่มมา
มันหกพี่น้องมันเลยได้ดอกน้อย
อันนี้ แจ๋วบ่แม่แจ๋วบ่เอาไงหน้าขึ้นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้แม่แจ๋ว <laughs>
แน่ ในหญ้าในยูพุ่น มือกล้องที่ไปหาเหยียบเบิดละคือ นำหาเอาน้ำห้อยมือกล้องเหยียบ
<laughs> ไม่อยากเลยยำไปยำมาอยู่ โอ้ย
เอาดินเอาเสียเพิ่นไว้ก่อน โอ้ยเรียกเบิ่งแน่ลูกน้อยแม่ตายเบิด
โอ้ย สอนคัก ลูกน้อยยังอีกเด้ค่ะเนี่ย ลูกน้อยยังอีกเต็มเลยนั่น
ปุ่นเต็มอยู่
พุ่นน่ะเห็นบ่ ซนแล้วมันสิยังบ่ล่ะแม่
จักเอาซะ
เอาซะ
เอาไปหยังเราได้หน่อยปัน
<laughs>
มือกองเหยียบเบิดแล้วทั้งนี้
โอ้ย แม่ม อ้าโอ้ ทับเห็ดเพาะบ่เลยแม่ เห็ดเพาะมันบ่แตกดอกเนาะ <chuckles>